ไอ้สุดหล่อ ไอ้สุดหล่อของแม่ครับผม ไอ้ดิวของแม่ครับผมหมูน้อยเข้ามา เอาหมูน้อยเราหาอะไร ฮะ หมูน้อยเอาข้าวเปล่า อาหลิวสุดหล่อ เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม ดูความหล่อดิดูความหล่อนี่รู้จักที่กินด้วยน้ำ นี่ กินน้ำนะครับ เอากินลูกกิน อ่ะป้าหมูน้อยเอาไปป้าหมูน้อย นี่คือป้าหมูน้อย เป็นป้าแล้วนะรุ่นป้ารุ่นยายของอาหลิวแล้วไปหลิวป่ะ ไปเที่ยวนะลุงนะ ไปเดินเล่นไปเดินเล่นนั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แกล้งป้า ป้าแก่แล้วอย่าไปยุ่งกับป้าเขาเลย ป้าหมูน้อยแก่แล้ว ติดหรือเปล่าไฟแม่ โอ้ยไฟไม่ติด นะไม่เอาลูกไม่ต้องยุ่งกับป้าไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูไปหาสาวๆนู่นไป ป้าหมูน้อยเขาแก่แล้วเขาขาไม่ดี มาแอวป้าได้ไงมาแอวป้าหมูน้อยไม่ได้นะลูกนะ ปล่อยป้าหมูน้อยเขาเถอะเขาแก่แล้ว อาหลิวเอ้ยอย่าไปยุ่งกับป้าหมูน้อยเลย นี่ป้าหมูน้อยเนี่ยอายุเจ็ดแปดปีแล้ว ป้าหมูน้อย ไก่สองสายพันธุ์ เลี้ยงตั้งแต่แตกออกจากแผงไข่ จนตัวนี้อายุเยอะแล้วขาก็ไม่ดี เกิดปีหมูน้อย เอ้หมูป่าติดถ้ำก็เลยตั้งชื่อให้หมูน้อย อันนี้ก็ชื่ออาหลิว ชื่อจิวหลิวอ่ะตอนเล็กๆอ่ะเขาเกิดมาตัวเล็กก็เลยชื่อจิวหลิว อันนี้ไอ้โต้ง ไอ้โต้งนะเนี่ยโต้งอันนี้พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ในหมู่บ้านนี่แหละหมู่บ้าน ของเราเอง อายุเยอะเหมือนกัน เพียงยังกะหักอันนั้นล่ะพี่น้อง ไม่ค้าไม่ขาย เลี้ยงไว้ดูเล่น <laughs> อย่าไปอยู่กับอย่าไปอันนี้หลิวนะ แกล้งหลิวไม่ได้นะ ห้ามยุ่งกับหลิวนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปหลิวนะครับน่ะอ่าน่ะน่ะน่ะ อะหลิวมานี่หลิวมานี่ อะหลิวมาหาแม่ ขอบคุณที่รับชมหลิวนะครับ เดี๋ยวหลิวจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับไปวันหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม เบิ่งความหล่อเบิ่งความหล่อโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยลูก โชว์ความหล่อของอาหลิวหน่อยครับผม